หม่อมฉัน ขอน้อมถวายมาลัย แด่ท้าวพิชัยทัตและพระมเหสีเพคะ นี่เพคะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
หม่อมฉันกราบทูลลานะเพคะ
นี่พวงมาลัยอะไรอ่ะ แสงจันทร์
คงจะร้อยไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ใช่ไหมเพคะ หากขวางพระเนตรน้องให้คุณท้าวเทพทองเอากลับไปได้นะเพคะ
ที่ไหนกันเล่าแสงจันทร์ลองหันกลับมาดูสิสวยมากเลยนะ สวยจริงๆ
ทรงร้อยพวงมาลัยเองเลยนะเพคะ ฝีพระหัตถ์ ก็ทรงนำหม่อมฉันไปแล้วเพคะ ขนาดทรงฝึกไม่กี่วันน่ะ
สนมเอื้อย เจ้านี่ช่างทำให้เราแปลกใจได้หลายครั้งหลายครานะ ทำได้ยังไง สวยนะ
จริงหรือเพคะ
จริงจ้ะ มันได้ทีก็เอาใหญ่เลยถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็คงจะแย่จริงๆแล้วล่ะลูก
คงพยายามเอาหน้าสุดๆเลยกำมังเพคะพระมเหสี
แม่น่ะงัดออกมาสักขนาดนี้แล้วยังเอาไม่ลงสักทีเลย แม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วลูก
หม่อมฉันไม่ยอมเพคะ แต่ไม่ต้องทรงเป็นห่วงนะเพคะ หม่อมฉันพอจะรู้ ว่าต้องไปคุยเรื่องนี้กับใคร
สุดท้าย เจ้าต้องมาขอความช่วยเหลือจากข้าอยู่ดี ข้าคาดการผิดซะที่ไหน แต่ อารักขาสุดหล่อของเจ้าเนี่ยไปไหนแล้วล่ะ
นั่นไม่ใช่อารักขาของข้าสักหน่อย สรุปยังไงจะช่วยหรือไม่ช่วย
ใจร้อนซะจริง ถ้าเจ้า มาอยู่ข้างข้า รับรองว่าเจ้าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนแต่อย่าลืมเตรียมรางวัลให้ข้าด้วยล่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไร ก็แล้วแต่เจ้านะ
ถอยไป จะทำอะไรก็ให้มันรู้จักขอบเขตด้วย
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง